เดี๋ยววันนี้เราจะเปลี่ยนม่านอันนี้ซึ่งมันเป็นม่านเก่าใช่ป่ะเราจะเปลี่ยนเป็นรางยืดๆแล้วก็จะใส่ผ้าม่านแบบ ผ้าม่านห่วง อันนี้ผ้าม่านแบบนี้เราจะใส่ผ้าม่านแบบนี้ที่เป็นห่วงห่วง แล้วก็จะใช้ไม้ยืดแบบยืดได้อะ แต่ว่าเดี๋ยวเราต้องรื้ออันนี้ก่อน เสร็จแล้วเราก็ถึงจะใส่ผ้าม่านนี้เข้าไป ซึ่งมันก็ จะอยู่บริเวณนี้เนาะเดี๋ยวมาดูว่าเราจะทำสำเร็จไหม โอเค นี้เราเอาม่านออกแล้วเหลือแต่ขันน็อตเดี๋ยวเราไปขันน็อตกัน ขันน็อตเอาคานออกเราก็จะใช้อุปกรณ์ไขควง ไฟฟ้าเล็กอันนี้นะคะ เราก็จะมาจิ้มดู นี่มันก็จะออกง่ายมาก แล้วก็หยิบออกได้เลย ไขควงไฟฟ้าเล็กนี้ ราคาหลักร้อยเองนะ แต่ช่วยงานเราได้ดีมากเราไม่ต้องใช้แรงเลย สบายสุด แล้วมันก็มีหลายหัวด้วย คือเราสามารถมีหัวที่ยาวกว่านี้ได้ด้วยนะคะ เนี่ย ไขควงจิ๋วเรา มีไฟเราด้วยนะ เรียบร้อยเราแกะตรงนั้นแล้วตรงนั้นแล้วตรงนั้นแล้วเดี๋ยวเราเช็ดทำความสะอาดนิดนึงแล้วจะ เอาม่านขึ้นแล้วจ้า อันนี้คือ ตกใจทำไมมันหลุดออกมาง่ายขนาดนี้ จับผิดด้านใจหายแวบ ก็คือเอาด้านเล็กเสียบเข้าไปในช่องมัน แล้วเราจะลองเทสดูโดยการคือมันยืดได้เนาะเราก็จะเอาไปดันกำแพงดูก่อน แล้วมันก็จะเล็กกว่าเราก็จะหดมัน ก็คือดันมันไปทางโน้น เนี่ย มันก็จะ ประมาณนี้ แต่เราจะ ทำข้างบนเดี๋ยวไปดูว่าเราจะทำได้ไหม ก่อนอื่นเราก็ต้องเอาผ้าม่านใส่เข้าไปด้วยเพราะว่าเราต้องขึ้นทีเดียวนะคะ เดี๋ยวนะก่อนเดี๋ยวนะก่อนไม่ใช่เดี๋ยวนะคะ ดูด้านผ้าม่านให้เรียบร้อย มันจะเอียงอีเล่เท่นิดนึงนะ เวลาเราไอ้นี่เรา ต้องใส่ผ้าม่านให้เสร็จก่อน ความลำบากไม่ได้อยู่ตรงนั้นอยู่ตรงที่เราจะใส่ผ้าม่านเข้าไปนี่แหละ เราต้องเลือกด้านให้เรียบร้อยนะคะ โอเคเราใส่ผ้าม่านเสร็จแล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้ดี ผ้าม่านจะไหลตามเราไป และเราก็ต้องขึ้นบันไดไปนะคะ มาลุ้นกันดีกว่า เราต้องระมัดระวังตัวเองไม่ให้หล่นด้วยนะคะ มันต้องใช้แรงดันนิดนึง เราจะเอาให้เท่ารอยเดิมของ ที่เราถอดออกไปเนาะ ดันเข้าไปให้อยู่กึ่งกลางบังเอิญช่องตรงนี้มันพอดีเนาะแล้วเราก็ดึง มันต้องขึ้นอีกบันไดนึง จริงๆแล้วการขึ้นสูงสุดของบันไดมันเป็นอะไรที่อันตรายมากแต่ว่าเราตัวเตี้ยเนาะ เอาละเราพร้อมแล้วนะคะ แล้วเราก็ ดึง อ่ะ นิดนึงเรากลัวตกบันไดจังเลย เพราะมันเป็น อะไรที่ โอ้ย เฮ้ย ได้แล้ว เอ้ย แต่มันชิดไปหน่อยเราต้องดึงมันออกมาอีกใช่ไหม มันชิดกับ ข้างนี้ ข้างนี้ ข้างนี้มันไม่ได้แล้วอ่ะ เสร็จแล้วจ้ะเลื่อนออกไป นี่เรียบร้อยอุ้ยมือไม้สั่น แล้วก็ลงมา เป็นที่เรียบร้อยคือเราต้องการความโปร่งเห็นข้างนอกใช่ไหมตอนนี้ก็คือเราได้ผ้าม่านแค่แบบบางนิดหน่อยบางแสง กองแสงเบาๆโอเค เสร็จแล้วกับการติดผ้าม่านด้วยตัวเองซึ่งตรงนี้มันก็ ขึ้นบันไดแล้วดึงมันเสียวมากเสียวตกบันไดไงแต่ว่าตรงนั้นก็คือจุดที่จะต้อง นิ่ง แล้วเวลาดึงมันไปด้านนี้ไอ้ด้านนี้คือด้านที่เอาเข้าเอาเข้าคือตอนนี้ระดับมันโอเคได้แล้วมันก็สวยโอเคเลยใครชอบการ รีวิวแบบนี้ก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วเจอกันใหม่จ้าบ๊ายบาย